ครับ
เรื่องของการแฝงตัวเข้าไปสืบสวนนะครับ เพราะว่ามีประเด็นออกมาว่าเข้าไปแฝงตัวตั้งแปดเดือน
ครับ ครับก็คืออย่าง
แล้วแล้วการแฝงตัวเข้าไปยังไงครับ
อย่างอย่างที่เรียนไปแล้วว่าเราทำหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะตรวจสอบเส้นทางการเงินส่งตำรวจหรือหรือ เจ้าหน้าที่เข้าไปดูลาดเลาดูพฤติกรรมดูอะไรต่างๆนะครับเราก็เราก็ทำมาตั้งแต่รับรับเรื่องมานะครับเพื่อประกอบในการสืบสวนสอบสวนครับ ก็เราเราอันนี้เป็นเรื่องปกติเป็นหนึ่งใน วิธีการสืบสวนที่เราทำอยู่เป็นประจำครับ
ไปบวชหรือไปเป็นลูกศิษย์วัดครับ
ไม่ไม่ถึงขนาดไปบวชไปเป็นลูกศิษย์วัดนะครับก็อาจจะเข้าไปทำกิจกรรมภายในวัดไปกวาดวัดไปทำบุญไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ประมาณนี้ครับ
ระยะเวลานานแค่ไหนอะคะท่านที่เราส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปแฝงตัวอยู่ที่นั่น
ครับก็รับแจ้งในเดือนตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็หลังจากนั้นหลังจากที่เราเริ่มตั้งเรื่องตั้งอะไรก็เริ่มส่งคนเข้าไปดูครับก็ตั้งแต่ช่วงนั้นเลย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ